และนี่ก็คือจอ ipason ครับ 30 นิ้ว 2K 2560 คูณ 1080 นะครับ เป็นจอ 200 Hz และเป็นจอ curve อย่างนี้ด้วย ด้านหลังเนี่ยมันจะมีที่สักครู่ที่ถ่ายไปเมื่อกี้มันจะเป็นวงกลม แล้วก็มีไฟ LED ที่เรืองแสงไปมานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็กำลัง test ให้ดูอยู่นะครับ test จอให้ดูอยู่ มันก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้เลย แล้วที่สำคัญครับราคามันไม่ได้แพงเลยแค่ 7,990 บาท สั่งซื้อได้แล้วที่ BossPC นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของมันนะครับ ขาไม่ใช่พลาสติกนะครับ ขาเป็นเหล็กนะครับ เหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับ ทั้งแป้นตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็จอปรับขึ้นลงได้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม สวยงามอย่างนี้เลยนะครับผม แค่ 7,990 คุณก็ได้เป็นเจ้าของจอ 30 นิ้ว 2K 2560 คูณ 1080 ที่ 200 Hz แล้วนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ BossPC แล้วก็ที่สำคัญครับ โอนเต็มส่งฟรีด้วย ฝากไว้ด้วยครับ จาก BossPC ครับผม